ส่วนอีกหนึ่งสายมูท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
เป็นงานใหญ่จริงๆ คนนี่แน่นทุกปีจริงๆนะฮะเทศกาลนวราตรี
ค่ะ
2568 เริ่มต้นขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมย้อนกลับไปดู จันทร์ที่ 22 กันยายน กรมการศาสนาเนี่ยเขาจับมือกับสำนักพราหมณ์พระราชครู และแน่นอนที่สุดนะฮะวัดพระศรีมหาอุมาเทวี หรือว่าวัดแขกสีลมเนี่ยแหละครับท่านผู้ชม จากพิธีบูชาพระพิฆเนศพร้อมเทพประจำแผ่นดิน และดาวนพเคราะห์ทั้ง 9 อย่างยิ่งใหญ่นะฮะก็นำโดยท่านชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนา ในฐานะประธานพิธีนะฮะแล้วก็ยังมีผู้แทน มีข้าราชการมีประชาชนผู้ศรัทธาเนี่ยนะฮะไปร่วมงานแน่นเลยนะครับ
ค่ะ
งานจัดยาวๆคุณโอ
ค่ะมีตั้งแต่วันที่ 22 กันยายนนะคะไปจนถึง 2 ตุลาคมค่ะซึ่งกิจกรรมก็มีเพียบเลยนะคะคุณเป้มีทั้งพิธีบูชาองค์เทพการร่ายรำนะคะการแสดงทางวัฒนธรรมและไฮไลท์สุดอลังการก็คือขบวนแห่วันวิชัยทัศมินะคะปิดท้ายค่ะที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสมนต์เสน่ห์ศรัทธาแบบจัดเต็มกลางกรุงเทพใจกลางสีลมเลยนะคะ
ครับ ครับมีเสียงสัมภาษณ์นะครับ
ศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ก็ได้ดำเนินการโครงการนะครับเสน่ห์แห่งสีสันเทศกาลแห่งศรัทธานะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับก็จะเอาร่วมกับทางสำนักพราหมณ์นะครับ ราชครูในพระบรมราชวัง และก็วัดแขกแห่งนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการจัดงานนวราตรีนะครับ ซึ่งการครั้งนี้ก็มีกิจกรรมหลากหลายนะครับในการบูชาเทพต่างๆนะครับ เป็นเทศกาลที่มีผู้คนได้รับต้อนรับจำนวนมากนะครับ ซึ่งจะเห็นได้จากในส่วนของการที่คนมาสักการะบูชานะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็เป็นส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ปีนี้ มี กิจกรรมพิเศษอีกอย่างก็คือว่าทางวัดได้จัดสร้าง ชิงช้าที่ใช้ในพิธีเป็นไม้จันทน์แท้ๆนะครับ ซึ่งสั่งทำมาจากประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งจะถือว่าเป็น ที่แรกๆของโลกเลยก็ได้ที่เอาไม้จันทน์มาทำเป็นชิงช้าเพื่อใช้ในการบูชานะครับ
ก็งานจัดไปจนถึงวันที่ 2 ตุลาคมนะครับ
ค่ะ